ศีลห้าเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากประพฤติผิดในกาม เว้นจากการพูดปด เว้นจากการดื่มสุราและเมรัย บางคนศีลห้าทำไม่ได้สักข้อ และก็ชอบปรามาสพระสงฆ์องค์เจ้า ซึ่งมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด และข้อเล็กข้อน้อยอีกมากมาย หนักเขาก็ชอบเจ้ากี้เจ้ากา และครอบงำพระ ทำให้เกิดความแตกแยกและศรัทธาเสื่อม อายุของศาสนาจึงลดน้อยถอยลง บอกยากสอนยากจึงโดนคว่ำบาตร เช่นไม่รับทายทาน ต่างคนต่างอยู่แล้วก็จบ หลวงปู่แบนเทศว่า เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์กันทั้งนั้น พระผู้ปฏิบัติ ท่านพยายามรักษาศีลและธรรมวินัย ด้วยจำนวนศีลที่มีมาก ท่านจึงพิจารณา สุดวิสัยก็จึงปล่อยวาง ภูริทัตตธัมโมวาท การตำหนิติเตียนผู้อื่น ถึงเขาจะผิดจริง ก็เป็นเหตุทำให้ใจขุ่นมัว จึงควรพิจารณาแก้ไขตนเองให้มากจะดีกว่า